ตอนนี้เชฟเบสกำลังจี่หอยอยู่นะฮะ โอเดเพื่อนเดวี่เลย
เดี๋ยวผมขอหอมหน่อย ผมขอหอมหน่อยขอหอมหน่อย
เฮ้ยเชฟ
เอ้ย
มาพูดอะไรกันตอนนี้ไม่เอานะเชฟ
มองอะไรงั้นน่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับอาร์มทีมานะครับและรายการเข้าครัวกับน้ำพริกรุ่งเจริญนะครับผมและก็เช่นเคยครับเชฟเบสครับผม
สวัสดีครับ
เชฟครับวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันครับ
วันนี้นะครับเราจะทำเมนูที่มีชื่อว่า Seared Scallop with Cauliflower Puree นะครับ
โอ้โหเชฟเอา scallop มาเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผม
ไอ้ที่มันเป็นสีส้มๆหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ครับนั่นแครอท
<laughs>
วันนี้นะครับเรามีโฮตาเตะนะครับ เราจะเอามาย่าง
เดี๋ยวเชฟจะไปเตะใคร
ไม่ใช่
<laughs> อ๋อ
โฮตาเตะนั่นก็คือหนึ่งในสายพันธุ์ของหอยเชลล์นั่นเอง เรา import มาจากญี่ปุ่น แต่ว่าสามารถเนี่ยซื้อได้ทางซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะเอาโฮตาเตะเนี่ยมา pan sear หรือว่าย่างนะครับบนกระทะร้อนๆ แล้วจะเสิร์ฟคู่กับเจ้าตัวดอกกระหล่ำ puree
Puree นี่คืออะไรครับ
puree ก็คือการทำให้เนื้อมันเนียนมากที่สุดเท่าที่จะเนียนได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวน้ำส้มสายชูที่เป็นซอสของเราเนี่ยที่เราจะทำเป็นสูตรพิเศษจากน้ำพริกของเราเนี่ย
ครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเพื่อนๆผมเองเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารไม่เป็นเลยถ้าผมทำได้ในวันนี้แสดงว่าเพื่อนๆทำได้อย่างแน่นอนครับเชฟครับเราไปดูวัตถุดิบกันดีกว่า
ครับ ไปดูเลยครับ
หวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะหาซื้อวัตถุดิบกันได้อย่างง่ายดายนะครับและน้ำพริกรุ่งเจริญของเรานะครับก็สามารถหาซื้อได้ตาม
7-Eleven ครับ Family Mart ลอนสัน Max Value Tops Big C Jiffy และ CP Freshmart นะครับ และสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์นะครับ ที่ Lazada Shopee JD K Plus Shop และ Line My Shop
หรือสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับเชฟ
ไป อ๋อ วันนี้มีถุงมือด้วยครับ
แน่นอนครับเพื่อความโปรนะครับผม
ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาซับน้ำที่หอยก่อน
ครับ
เพื่อที่ว่าในตอนที่เราจะย่างเนี่ย
ครับ
มันจะได้ไม่คายน้ำออกมาใช่ไหมครับ เรามันจะได้ไม่กระเด็น และในส่วนต่อไปนะครับ เราจะเตรียมเจ้าตัวน้ำซอสกัน น้ำซอสของเราเนี่ยก็คือเขาเรียกภาษาอังกฤษว่า vinaigrette นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เราจะทำเป็น balsamic vinaigrette แมงดานะครับ
โอ้โหมันทำให้รู้สึกถึง
ถึงอะไรฮะ
อิตาเลียนผ
อิตาเลียน โอเค
สมกับ Japanese
เจ็บอันนี้โอเคครับ แล้วก็มีลูก
แล้วก็ มาลงที่สุขุมวิท <laughs> โอเคผมเช็ดเรียบร้อยแล้ว
เอาเก็บใส่กระปุกไว้ก่อน
เราเก็บใส่นี่นะ นี่มันอารยธรรมเมื่อ EP ที่แล้วหรือเปล่า
ใช่ EP ที่แล้วคุณอามนะครับ burn lobster ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าตั้งใจ burn ไปหน่อย
ตั้งใจนี่ฮะร่องรอยอารยธรรม
โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราปอกกระเทียมมันก่อน เดี๋ยวเรานะครับจะต้องซอยละเอียดนิดนึง แบบบดหยาบไปเลยครับ เฮ้ยดูดีขึ้นดูคล่องนะครับ
น่าดูคล่องขึ้น
วิธีการที่จะซอยกระเทียมนะครับเราก็จะต้องทำอย่างนี้นะครับ
อืม
คือ ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้คือไม่ต้องห่วงสวยเราก็จะมาทำให้มันเป็นเล็กๆอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
เราจะใส่ตัวใน
โอเค
vinaigrette ของเรานะครับตัวนี้น้ำส้มสายชูก็คือจะต้องบดให้มันเล็กที่สุดนะครับอย่าใส่เยอะเกินไปนะครับไม่งั้นกลิ่นมันจะกลบเจ้าตัวน้ำพริกของเรา
อืม อืม
โอเคคุณอามครับเดี๋ยวผมขอหอมหน่อย ผมขอหอมหน่อย
เอ้ยเชฟเขาพูดอะไรกันตอนนี้ไม่เอานะเชฟนี่ครับหอมครับ
มองอะไรงั้นน่ะ โอเคใช้มีดนิดหนึ่งครับ
นี่
มันก็จะง่ายครับ
เป็นการปราบ
ต้องระมัดระวังโอ้โห ต้องโอ้โห โอ้โห ขอซะมีดผมหมดราคาเลย
โอ้ เอา
ใจผมนี่หายแวบ
เอา เอาเรามันห้ามข้อครับเชฟ
ไม่ มันจะไม่คม
อ๋อมันจะไม่คม
มาถึงเดี๋ยวเราเกลี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราปรุงน้ำซอสนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราใส่น้ำส้มสายชูนะครับ
ครับ อืม
เราก็จะใส่เจ้าตัว balsamic ลงไป เดี๋ยวคุณอามเอาเจ้าตัวน้ำพริกแมงดา
ครับ
เรามาดมกลิ่นก่อน
อืมอืมอือหือ
ได้กลิ่นแล้วนึกถึงอะไรครับ
น้ำพริกน้ำพริก
<laughs> ไม่บอกไม่รู้เลย โอเคเรามาต่อกันเลยนะครับตักตัวแมงดาลงไปอ่ะแล้วคุณอามคนให้ละลาย เอาเจ้าตัวหอมกับตัวกระเทียมเนี่ยเทลงไปเลยครับ
อือฮึ อื้อหือ
กระหล่ำนะครับเราก็จะตัดแต่งมันนิดนึงคุณอามจริงๆทรงพวกนี้มันเหมือนพวกบล็อกโคลีมากกว่ากระหล่ำ
อืม เออใช่ใช่ผมกำลังจะบอกเลยว่ามันคล้ายๆมอคคอลี่มอคคอลี่
บรอกโคลี
อะไรนะมอคโคลีมอคโคลี
มอคคอลี่
บล็อกโคลีบล็อกโคลีนะครับ
มอคคอลี่
ไม่ใช่มอคโคลี
โอเคโอเค
โอเค ที่ไม่สวยก็เราก็ตัดแต่งให้มันดีครับตัวไหนดำๆ โอเคเรียบร้อยแล้วคุณอาม แล้วเราก็โยนทุกอย่างใส่ลงไปในหม้อเลยครับ
นี่ นี่ไงเชฟครับผมถามนิดหนึ่งทำไมเราไม่ไปต้มไปทั้งอันแบบเมื่อกี้แล้วทำไมเราต้องมาหั่นหั่นแล้วก็มารวมกันอยู่ดีเชฟ
ว่ามาเลย เป็นคำถามที่ดีครับ
ครับ
ก็คือถ้าคุณอามใส่ไปทั้งหัวผมก็ไม่รู้ว่าครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งมันจะสุกไหม
อ๋อ
โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมขอนมหน่อยคุณอาม นมหรือครีมก็ได้นะครับถ้าที่บ้านสะดวกแบบไหนใช้แบบนั้น
โอเคครับเดี๋ยวเราไปต้มกันดีกว่าครับ30นาทีครับผม
จนกว่ามันจะสุกนะครับถ้าวิธีการเช็คสูตรนะครับคุณอามก็คือใช้ส้อมแหลมๆเนี่ยจิ้มเข้าไปนิดนึงถ้าน้องเขานิ่มหรือจิ้มทะลุได้เนี่ยแสดงว่าเขาสุกแล้ว
ครับ อือฮึ อ๋อ
แล้วก็ต้มต่อไปอีกนิดนึงแล้วเราก็หยุดปุ๊บแล้วเราก็เอามาปั่น
โอเคครับไป
ไปกันเลยครับ โอเคหลังจากที่เราต้มนม มาได้สักพักแล้วนะครับดอกกระหล่ำของเราก็เริ่มนิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะมาเอาเจ้าตัวดอกกระหล่ำเนี่ยมากรองเอานมออกนิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจืดเอาใส่ตัวนี้ก็ได้ครับแล้วปั่น
ครับ โอ้ยเละเละเละแล้วเชฟเละแล้ว
เอาใหม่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 
โอ้โห
โอเคเดี๋ยวเราใส่นมไปนิดนึงนะ
อันนี้ครับ
ตักมาหน่อย โอเคเอาเครื่องปั่นมา
อืม
ถ้าคุณผู้ชมไม่มีเครื่องปั่นตัวนี้นะครับ
ครับ
ใส่ไปในเครื่องปั่นน้ำผลไม้ก็ได้นะครับ
โอ้ยง่ายๆเชฟเฮ้ย
โอเคต่อไปเราจะใส่เนยจืดลงไปนะครับใส่เนยจืดเนี่ยเพื่อให้รสชาติแล้วก็ซอสหรือตัวพิวเร่เรามัน มีสีสันที่ฉ่ำวาวมากขึ้น
อืม
เนียนแล้วนะผมว่า
อืม
เดี๋ยวเราเอาช้อนมาชิมกันหน่อยดีกว่าคุณน้ำ
อืม
โอ้โห
อืม <laughs> ไม่เชฟโอ้โหอะไรกินเยอะไปใช่ไหม
ไม่อร่อย
เฮ้ยรสชาติโคตรดีเชฟ
โอเคเราก็ได้เจ้าตัวกะหล่ำพิวเร่มาแล้วนะครับเนียนมากนะดูดิน่ากินมากเดี๋ยวต่อไปเราไปย่างหอยกันดีกว่าครับใส่น้ำมันไปหน่อยนึงครับ
ครับ เนียนมากเนียนมาก
รูปเลยครับคุณน้ำ
อืม
พริกไทยหน่อยครับ ใส่เกลือไปนิดเดียวโอเคมาขั้นตอนต่อไปครับกระทะใส่น้ำมัน พอมันเริ่มร้อนนะครับเราหรี่ไฟเป็นไฟกลาง
อือฮึ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ประมาณนี้อ่ะใส่หอยลงไปเลยครับ
อันนี้ผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะ
ใส่ไปเลยใช่6ตัว
โอ้โห โอเค
แอบดูอย่างนี้
ผมได้กลิ่นหอมๆของ ตัวหอยแล้วนะครับ ตอนนี้เชฟเบลกำลังจี่หอยอยู่นะฮะ โอเดเพื่อนเดวี่เลย
อันนี้นะครับหอยเราก็เขาเรียกว่ากริลหรือว่าย่างจนได้ที่เหลืองๆนะครับ แล้วก็ใส่เนยลงไปหน่อยให้มันหอมๆ
ก็ขั้นตอนนี้นะครับผมให้เชฟเบสเป็นคนลงมือทำนะครับเพราะว่า ขั้นตอนนี้ ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไปนะครับมันจะ ไหม้เลยนะครับผมบอกเลยเพราะวันนี้เชฟเขาอยากได้แบบสีสันที่มันแบบสวยงามด้วยนะครับ
แล้วก็พักไว้ มาถึงขั้นตอนการจัดจานแล้วนะครับ
ครับ
เรามีหอยเรามีพิวเร่เรามีตัวซอสเรามีดอกไม้ไว้แต่งจานเรามีเลมอนขั้นตอนแรกนะครับผมจะแต่งจานแบบ
เลมอน
ง่ายๆ ผมก็จะลงแบบ ง่ายๆไป
อืม
ก็วางง่ายๆครับ ตัวซอสนี่ทำจากเจ้าตัวน้ำพริกแมงดาของเรา
พริกแมงดาสูตรเด็ดของเมนูนี้นะครับ
ค่อยเดรสมันหน่อย
อื้อหือ
เดรสมันนิดเดียว ประมาณนี้พอเราไม่ต้องลงเยอะมากเรา โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับคุณอาอ่ะตาคุณอาครับ
นี่ ผมจะลงหอยก่อนนะครับสำหรับผม ผมจะตามด้วยน้ำจิ้ม นี่ผมจะใส่อย่างนี้เป็นเหมือนน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็คั่นด้วยกำแพงของ ครีม นี่ <laughs> เรียบร้อยครับ ชื่อเมนูว่าหอย yellow โอเคครับเราก็ทำอาหารกันเสร็จเรียบร้อยจัดจานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ต่อไปครับใจความสำคัญของเรื่องนี้ครับเชฟ
คือ
คือการชิมและการกินนั่นเองครับ
ได้ครับ
โอเคเชฟผมให้เชฟประเดิมก่อนเลย
นี่ อย่างนี้ครับ ปาดได้เลย อืม
เฮ้ย
อืม ผมว่าผมต้องเติมซอส
ซอสที่มีส่วนผสมของ น้ำพริกแมงดานั่นเอง
อืม
โหเชฟ อร่อยปะอร่อยเลยฮะ เป็นไงครับตอนนี้เชฟพูดไม่ออกแล้วนะฮะ
อืมดีครับ
ไม่มีคำบรรยายเลยตอนนี้
อืม
<laughs> นะ
อร่อย อร่อยมากแต่ว่าเข้ากันแบบลงตัวแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับทั้งเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวานแล้วความ หวานธรรมชาติของหอยตัดเข้ากับไอ้ตัว puree นะครับ กินเข้ากัน smooth เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีความสดชื่นของผิวเลมอนน้ำจิ้มนี่ก็รสชาติค่อนข้างที่จะจัดจ้านแล้วก็ใช้ได้เลยทีเดียว
โอ้โหเชฟต่อไปเป็นตาผมแล้วล่ะ
เป็นไงพูดไม่ออก
อย่างแรกเลย texture ของตัวหอยเนี่ยมันมีความแบบนุ่ม
เด้งดึง
เด้งดึงและนุ่มนุ่มจริงๆแล้วก็เราเจอเจ้าดอกกระหล่ำนี้เข้าไปนะยิ่งทำให้การนวลของตัวหอยเนี่ยเพิ่ม texture ความมีแบบสักๆและนวลๆเพิ่มเข้าไปอีกแล้วพอมาเจอซอสที่มีรสชาติของแมงดาเนี่ยมันผมต้องใส่สูตรกิน
อ๋อหรูหรา อาหารโอเค
มันผมต้องใส่สูตรกินเลยอ่ะ
แต่มีแค่ส่วนผสมง่ายๆหาได้ทั่วไปนะครับ
ใช่จริงๆมันทำให้นึกถึงอารมณ์นี้
โอเค
ยอด เห็นไหมครับว่าอาหารมันอาจจะดูยากนะครับในตอนแรกโหชื่อเมนูอาจจะดูยากมาก
ครับ ซับซ้อน
ใช่แต่ผมทำได้ครับเพื่อนๆก็ทำได้แน่นอนครับเอาละครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ผมด้วยนะครับและช่วงนี้นะครับก็ผมว่าทานอาหารที่บ้านนะครับทำเองทานเองนะครับผมว่า อาจจะสะดวกและก็ปลอดภัยมากกว่านะครับผม
ปลอดภัยกว่า ครับผม
ถ้าใครนะครับมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับและ EP ต่อไปนะครับจะเป็นเมนูอะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับส่วนวันนี้นะครับผมกับเชฟเบสนะครับขออนุญาตรับประทานหอยเชลล์นี้ต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ